สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Waraprn Jiarpng เลขที่ ยี่สิบสาม ชั้นม สี่ทับห้า ผลกระทบทางเทคโนโลยีที่ดิฉันได้คือ ผลกระทบทางคอมพิวเตอร์ มีดังนี้ ผลกระทบต่อมนุษย์และสังคม ด้านบวกคือ หนึ่ง ช่วยส่งเสริมให้ความเป็นอยู่ของมนุษย์ดีขึ้น สอง ช่วยส่งเสริมให้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้น และ สาม ช่วยส่งเสริมให้การสื่อสารใช้งานได้สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ด้านลบ คือ เป็นสังคมแบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งไม่สามารถเห็นหน้ากันได้ อาจทำให้เกิดการหลอกลวงซึ่งกันและกันได้ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ด้านบวกคือ หนึ่ง ทำให้สะดวกในการค้าขายออนไลน์ สอง มีร้านซ่อมคอมพิวเตอร์มากขึ้น ด้านลบคือ หนึ่ง ทำให้เกิดอาชญากรรม การปล้นทรัพย์ได้ สอง แพร่กระจายข่าวสารที่ไม่เป็นจริง ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ด้านบวกคือ ใช้สื่อโซเชียลในการรักษาสิ่งแวดล้อมหรือรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อมได้ ด้านลบคือ ส่งผลให้มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ก่อให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม เช่น ปัญหามลพิษทางดิน มลพิษทางน้ำ มลพิษทางอากาศ มลพิษทางเสียง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ